In Chinatown will unearth new leads. Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance to please come forward.
กามู
Six reported cases of suspected food poisoning have led authorities to recall all meat sold through the Delverson Meatpacking Facility.
ดูแทงยับแน่นอนบอกเลยเกมนี้ แทงล้วน กูมาแล้วไอ้สัส อุ้ยเฮียเช้าแต่ไกลเลย ล็อก
Wait, can I use that?
เออมานี่ มานี่นี่ โอ้โหโคตรมั่วเลย <laughs> โดนกูไปไหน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 มานี่ดิสัตว์มานี่ดิไอ้เหี้ยมึงไปไหนมึงจะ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 ไปไหนกูยอกูยอ มึงเอายังไงมึงเอาไงมึงเอามึงจะเอายังไงกูถามมึงจะเอายังไง กูถามมึงจะ มึงไปไหนมึงจะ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 ไปไหนเฮ้ยมึงจะไปไหนหืมหืม มึงจะไปไหนวิ่งหนีไอ้สัตว์ มีแต่คนวิ่งหนีกูไอ้เหี้ยได้หนีวิ่งหนีกู มึงจะไปไหนไอ้สัตว์หืมหืมมึงจะเอายังไงมึงจะเอายังไงมึงทำอะไรมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรดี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 กูมีอีกเยอะ มึงจะไปไหน มึงทำอะไร มึงจะเอายังไง ไปก่อน อุ้ยโดนกูโดนกูมึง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 โดนกูอีกรอบ มาเปล่า ไอ้เหี้ยหมา มาแล้วกูไปก่อน ไปก่อน เติมก่อน เติมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวมาเล่นใหม่ เติมกูเติมโดนกูแน่ไม่ต้องห่วงโดนกูเติมแน่ ไปไหนละอุ้ย กูยัดเลย อุ้ย อ้าวสัตว์มาดิน้อง น้องมาไหนน้องน้องน้องมาเหอะ อุ้ยสัตว์โดนกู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  มึงโดนกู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 ไม่หยุดกูบอกเลยมึงโดนกูแบบไม่หยุดไม่หยุดยั้งไม่หยุดยั้งแน่นอนล็อก โดนกู โดนกูไม่หยุดยั้งแน่นอน โดนกูไม่หยุดยั้งแน่นอน อ้าวน้อง เอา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  เอาไอสัตว์มามาดิ เอามาดิมาดิ มึงจะเอากี่ตัวไอสัตว์มาดิ มึงจะ เฮ้ยมาสามตัวเฮ้ยมาสามตัวมันล่อกูสามตัวเลยมันล่อกูสามตัวเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์ดีๆนะไอ้เชี่ยสามตัวเลยเหรอ เอาเปล่าเอาหรือเปล่าถามดีๆพูดดีๆ พูดดีๆนะน้องอ๋อสัตว์ขึ้นมาแล้วเฮียทิ้งกูละ อุ้ยไอ้เชี่ยลุงไว อืมคุยกับลุง เอาเปล่า อยากหรือเปล่า <laughs> มาเลย มาดิ ไอ้ยี่มีแถบด้วย อุ้ยมันไม่เอาแล้วปล่อยกูแล้ว ขวยกูเปิด ดิเลย แอบแตกเดี๋ยวไปเอาของก่อนเติม เดี๋ยวพอเลือดเก็บไว้ อุ้ย ไอ้ที่กูจะแทงปู่ มาดีกูถอยไข่เลยถอยต่อยไข่ ต่อยไข่แล้วกูลงก่อนแล้วไปเติมเติมของ ทำไมมุมเป็นมุมเนี่ยเฮ้ย
Can I use this?
มาดิ มากูมากูมาต่อ
All this craziness going on.
กูมาต่อกูไปต่อไปก่อนไปก่อนไปก่อนมามาดิเฮียมาดิ <laughs> มาได้ตัด <laughs> มาไอ้สัตว์เปิดต่อ กูแทง แล้วกูไปนี่เฮียเรียกกูได้ใช้ไรสัตว์ เอาไล่ไล่ไล่เปล่าไล่ด้วยมาดีมาดีมามา แดงวันสติโคตรอะไร สองทีแล้วครึ่ง มาซิวเหอะนะ ขอแค่ฟิว อันเดียว กูปวดสุดแล้วเนี่ย กูปวดแม่งยับยับไอ้เหี้ย อันเมเตอร์เฟสตั้งเอ้าสัตว์มาละ หวย <laughs> อุ้ย มาดิ มาดิ อยู่กูทั้งวัน <laughs> เติมเถอะเติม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 เลือดเติมเติม ไอสัตว์ไม่เติม มึงจะเอายังไง มึงจะเอายังไง หืม ไอ้ยี่นี่มันดักไอ้ยี่นี่มันดัก ไอ้ยี่นี่มันดักไอ้ยี่นี่มันดักไอ้ยี่นี่มันดักไอ้ยี่นี่มันเลลินไอ้ยี่มันลูมาร์คไม่เล่นแล้วไอ้ยี่ไปแล้วสัตว์อุ้ย เปิด อุ้ยฮิตมาแล้วไอ้สัตว์ มา ไอ้เหี้ย เปิด ไปก่อนอุ้ยไม่โดนน้องไปก่อนมาอีกอุ้ยไม่ตามด้วย สองตัวอยู่กับกูนี่ไอ้เหี้ย เออแต่อยู่เนี่ยทั้งวันทั้งบอกเลย อุ้ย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 บายสปอต อุ้ยมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเจ็ดไม่ ไปแล้วไอ้สัตว์เต็มเลยก่อน เอ้าสัตว์มาแล้วอืมโดนหนึ่งทีหนึ่งฟรีเลย โอ้ยกูตายกูตายหรือเปล่ากูตายละอย่าดูทรง อ้าวลุงลุงกูหอก
Shake it off. Come on.
เอาลุงน้ำขวดอะไร
You're not kidding me!
โอ้โหสัตว์ลุง ลงไปก่อน มาอีกดิฮี โดนกูหนึ่งที
I can't count on no one round here.
โดนกูอีกหนึ่งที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 ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยพวกแม่งไอ้สัตว์ เอ เอฟ เค ปะเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ แถบ แถบแถบแถบไม่มี สงสาร เปิดไหนไปบ้างดีกว่าตอนเนี้ย หรือไม่เปิดเลยไม่เปิดเลยไอ้สัส โอ้ เอาที่อะไรมาเปิด ตายเฮ้ย
That's what you get.
โอ้โห ย่องยาวๆ อืมไอสัตว์ โดนไปก่อนหนึ่งที ยัง อืมมันไปก่อนอีกหนึ่งที โดนกูไอ้สัตว์อืม เอาแล้วมันมาโดนตีได้ยังไงกูตันแล้วตันอีก เอาตายโอ้ อุ้ยโดนด้วยเฮีย อุ้ย โอ้ เอาตายหมด
Gotta stay focused. Gotta get out of here.
กูแทงแม่อีกทีหนึ่ง กูชนแล้วกูปิด ปิดด้วยสัตว์มึงอะ เออปิดด้วยแล้วกูแทงต่อ แม่งมาหมดแล้ว มันมาหมดแล้ว มาไอสัตว์ตีแล่นต่อ โดนกูแทงแน่โดนกูแทงยับยับ กูมาลายสัตว์โดนกูหนึ่งดอกก่อนอีกไหมเอาอีกไหมอีกไหมอีกทีหนึ่ง ไม่เอาอีกทีหนึ่งแล้วก็โดนกูอีกทีหนึ่งแน่นอน วิ่งวิ่งดีลอยฮิ ข้าม เฮ้ยสัตว์ลืม ว้าว เอาตายเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันมาจากไหนมันมาได้ยังไงกูไม่เข้าใจโอ้ เอาอะไรเชี่ยนี่มาจากไหนอีกตัวหนึ่งโอ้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 เบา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 ไอ้เหี้ยเบาเบาไอ้สัตว์ยัดแม่โอ้โหโอ้จุกไม่อยู่เลยอืม อ้าวเรียบร้อยโดนกูโดนกูซอยโอ้โหแล้วมานี่ โดนกูไปก่อนหนึ่งที โอ้โหแทงยับ
This is awful.
อ้าวใส่เลยสวยดิน้อง <laughs> มาดิน้อง <laughs> มาหรือเปล่ามาแล้วกูไป มาแล้วกูไปไง แล้วกูไป แล้วเปิดแล้วไง คุยเลยแทงขาล้มไปหนึ่งทีกูย่อด้วยสัตว์คุยเลย คุยอีกรอบหนึ่งแล้วกูย่อต่อ ไปละ โคตร toxic เลยสัตว์นี่ไม่ออกมาได้ออกแล้วนะน้อง ไม่ออกมาได้ออกแล้วนะน้องเออโอ้โหตีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งไอ้สัตว์เบาเกิน